เฮ้ยคุณต้าฮะทำไมคุณตับปากหวออย่างเงี้ย โอ้โหชันเลย โจ้
ปิดไฟปิดไฟปิดไฟเร็วกูจะดูกับมึง
พี่ โจ้ โอ้โหห้องนี้มันน่าสุดยอดจริงคุณนั่งดูโคโยตี้ก่อนเลยอย่างงี้ โอ้โหไม่ได้อะ
ว้าวไอ้ปิดไฟแล้วปิดไฟแล้ว
นั่งไงวะ
ปิดไฟ
ปิดไฟปิดไฟเดี๋ยวไม่ได้อรรถรส
ไอ้นั่นคืออีไม่แอบ
เจือบเจ้า
เย่โอ้เย่
โอ้นี่มันห้องของใครวะเนี่ย โยชูโก้ เฮ้เฮ้
โอ้
เดี๋ยวแป๊บข้างกำแพงแป๊บนึง
เย่ เย่
โอ้โหไม่ได้อย่างงี้
ไอ้แน็กไอ้สัตว์แน็ก
แน็กชอบเลยอย่างงี้ เฮ้ย
โอ้เย่โอ้เย่
โย เฮ้ยกูจับนมมันได้ไหมวะ
โอ้ยจับ
นม นม
เลย
นม
พี่ให้20 บาทเลย 20
โอ้ดูชัดเจนเว้ยชัดเจนเว้ย มึงดูดิเฮ้ย
ให้20 บาทไอ้
โอ้โหดูข้างล่างอีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง อีกหน่อยนึง โอ้ยเลอะเทอะเราไปเล่นซ่อนแอบกันดีกว่าคุณแน็ก
พูดมาวะ
ไปเล่นซ่อนแอบกันดีกว่าไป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 โอ้ดูแต่โคโยตี้
ดูอะไรครับเนี่ย ใบก่อนแม่งหาเลย
บายมาบายมา อยู่ไหนอยู่ไหน
เอ้ยกูไม่ใบดีกว่าเต้ยมึงไม่บอกกูเมื่อกี้
โหเมื่อกี้กูนี่เว้ยดูโปรแกรมแฟบอยู่เว้ยกูจะอัด
อ๋อเหรอ
แล้วมึงอยู่ไหนตอนเนี้ย
ห้องนี้แม่งเปิดประตูรอตีนด้วย
ห้องไหนเอาง่ายๆอ่ะประตูห้องไหนเปิดอยู่ห้องนั้นอ่ะ
เอ๊ะ โอ้ยสัตว์นั่งไปทุกห้องเลยเหี้ย
บอกสุดฤทธิ์เลย บอกสุดฤทธิ์เลยเนี่ย
อยู่ไหนอะ
ทำไมความรู้สึกมันเปิด
ประตูไหนเปิดก็อยู่ในห้องนั้นแหละเออ
อ๋อ นั่งอยู่ตรงไหนเอ่ย เฮ้ยล้มอ้าวมึงโดนชนนี่หว่า
<laughs>
อยู่ไหนเจ้านักจ๋า
อะไรจ๊ะ
อยู่ไหนเอ่ยตาเอ๋
เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่ล้มพี่
อะ อะไรล้ม
ไอ้นี่ล้ม
อันไหนอันไหน
ไอ้เนี่ยหนังสือพิมพ์เก่าๆโง่ๆเลยอะ
เอ็งอยู่ตรงไหนนัดอยู่ไหนนัดอยู่ไหน
อยู่ในห้องคอมพี่
ห้องคอมเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เฮ้ย หรือว่ามันจะอาจจะอยู่ในนี้ก็เป็นได้นะ
อืมขนมอร่อยจริงๆเลยอ่ะ
<laughs> มันจะเนียนไหมขนมเว้ยถ้ามันรู้งี้แต่มันจะเนียนไหมขนมมันแถวๆนี้แหละ หาหนังสือพิมพ์หาหนังสือพิมพ์ <laughs> คิดหนีกูรอดเหรอนะฮะ
<laughs> ชิบหายแล้ว
หนีได้หนีไปหนู
อืมอร่อยจริงๆเว้ย
โอ้ตีคอมมันใหญ่อ่ะตีคอมมันใหญ่อ่ะ
ตาเห็นแต่ว่าตาอยู่แถวนั้นด้วย
เฮ้ย
ถ้าผมเตะขวดแตกก็นี่เหรอเนี่ย
เหรอ ดูว่าไหนแปลกๆของเสียหายนะ
เตะขวดแตกเลือดล้นด้วย
ไปให้รอบนี้ไปแปลงเป็นขวดน้ำ
แน็ก แฟนเป็นคนน้ำแล้วเหรอ
อืม
อะไรที่เกี่ยวกับ
นี่ขวดน้ำสองรอบแล้วเนี่ย
อาหารอ่ะ
รับต่อหน้า
อะไรที่เกี่ยวกับการกินอ่ะเออจบ
เออบอกแค่นี้
มันอยู่ไหนวะ
สุดฤทธิ์เลยอะ
เฮ้ยทำไมมันเรี่ยราดเยอะจัง
เดี๋ยวนะทำไมหลอดไฟมันเยอะผิดปกติว่าไหม คิดเหมือนพี่ไหม ตุ๊กตาก็เยอะดีนะ
เฮ้ยรู้สึกแตงโมจะเรี่ยราดแถวนี้ด้วย
แล้ว
เฮ้ย พี่ผ่านแล้ว
แตงโมเลี้ยวล่าเหรอ
ไอ้เต้ตายดิเต้แตกตีจังเลยตายตายเต้ตายเฮ้ยทำไมมึงไม่ตี
อ่ารู้สึกไป ส่องก่อนถ้าเลือกขึ้นแสดงว่าใช่เว้ย
เฮ้ย มีตัวอะไรไปอยู่ใต้ไอ้นี่วะ
เฮ้ยไม่เขียนพี่ชื่อไม่เขียนพี่ชื่อเป็นชื่อแวบๆอ๋อชื่อเอง ระแวงชื่อกันเองอ้าติด ถล่มให้หมด ตอบได้หมด <laughs> อยู่ไหนอยู่ไหนเจ๊
เริ่ มมองถือปืนกลกดปีกขวาเนี่ย
ทำไมวะ
ลองเลยปืนกลกดปีกขวา
จะเป็นปืนระเบิดพี่อย่า
แน่แน็กกูเกือบไปแล้วไหมล่ะ
เออ
แน็กจะเล่นอะไรเอ่ย
คอมอีกแล้วเหรอ
ต้าถ้ามันเหลืออีก5 วิเดี๋ยวเราออกไปวิ่งเล่นกัน
อ๋อวิ่งเล่นโอเค
เออ โอเค
ฮะฮะฮะ
ห้องนี้มีอะไรวะยังไม่ได้ดูเลย
มาแม่งไม่มีทำส่องเฟซปั๊บเย้
อ๋อชิวชิวไอสัตว์เมื่อกี้ก็ไปดูโปรแกรมมาแป๊บเดียวเหี้ยตายเลย
เอ้ย เราไปเล่นกันดีกว่า
คิดดูหนีกูเหรอแน็กเออ อยู่ไหนเอ้ยกระป๋องแน่แน่ทุบไม้
ไอ้เต้
ดีนะไอ้ต้าดีนะเว้ยสิ่งที่เราแปลงแม่งโคตรเล็กอะไม่หายากมาก
เล่น เหรอ
ไอ้เต้เต้
ฮะ
ไอ้ไม่ไอ้แน็กไม่ได้ไอ้เวเรากันปะ
อ๋อเล่นเอวี
เย้
<laughs> แม่ไม่ค่อยจะดูถูกเลยอะ
เอาหมดสไนเลยนะ
มึงคิดว่ากูหาพวกมึงไม่เจอสินะ กูก็หาไม่เจอจริงๆอะ
เฮ้ยทำไมห้องนี้มันเรียอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมตู้ดิ้นวะ
อ่า
อร่อยจริงๆเลยอ่ะ ขนมที่มันอร่อยอย่างนี้เนี่ย
คิดว่าต้องอยู่ในห้องคอมแน่เลยเนี่ย
พี่ผ่ายเลย
จริง
ไอ้เหี้ยแม่งเสือกไปหาห้องคอมไม่คงไม่มีหรอกห้องคอมอ่ะเออห้องอื่นไปห้องอื่นเถอะ
มึงไล่อย่างงี้แสดงว่ามึงอยู่
เอ้าเฮ้ยเอ้า
อย่า
ไม่เชื่อกูเหรอห้องคอมไม่มีไม่มีจริง
แน่แน็กอย่าตีเนียนเหมือนเรียนมา
เฮ้ยพี่เต้ยอย่าไปหลงกลพี่ ไม่อยู่หรอกในห้องคอมอ่ะ
เย้นี่เชื่อเขาเชื่อเขาเชื่อดิ มึงเชื่อดิเติมเชื่อเพื่อนมั้งดิเออ
โอเคแน็กอย่าให้กูเป็นคนแอบมั่งนะมึง
บอกให้นาบ้านเป็นขวดอ่ะ
ขวดเหรอ
จะบอกของการกินไงจบนั่นแหละ
ขวดตำรวจหรือเปล่า
ด้วยขวดไม่วะ
เอออยู่ไหนวะ
แอบในตู้เย็นบอกวะโอเค
ไอ้นี่มันแอบในตู้เย็นได้ที่ไหน
เดี๋ยวคิดกัน มันต้องเนียนๆเลย
เฮ้ย
อ่า
แตงโมเหี้ยอะไรมาอยู่หลังประตูวะ
เฮ้ยแม่งไม่สงสัยเราเลยเว้ยเฮ้ย โหเรานอนเราเนียนขนาดนี้ไม่งขนาดมันเป็นที่ที่แปลกตาที่สุดมันยังไม่สงสัยเลย
ถอย ไม่ใช่
เออแบบว่าเออของสิ่งนั้นมันอยู่ตรงนี้ได้ไงอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยสงสัยเลยเว้ยตา
อ่า
เออ
เนี่ยกูเข้ามาแล้วคนไหนไม่หัวเราะสักทีเลย <laughs> ก็แล้วคนไหนไม่หัวเราะสักทีก็จะแถวเนี้ยแหละเดี๋ยวก่อน เขาเรื่องเขายืนหัวเราะแล้วล่ะ กูจะแถวเนี้ยแหละ ลองหาดูอะ อยู่ไหนจ๊ะต้า ต้าอยู่ไหนจ๊ะฮะ
ไอ้เหี้ย
ตลกกันใหญ่ได้สัตว์
เคหัวเราะสะใจมากเลย
เออ เออ
โอ้
เฮ้ยเต้ย
ยตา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 ย
ปิงเริ่มลดแล้วนี่หว่าเหลือ100 กว่าในปิงอ่ะ
กูอันนี้ไงอยู่การดาวน์โหลด
โอ
BitTorrent ไป้ก่อน
ยตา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 ย
อ๋อถึงว่าดิเมื่อกี้แม่ง800โอ้โหหายกระตุกแล้วฮะ
เฮ้ยไอ้แบ๊ก5 วิออกไปวิ่งเล่นกันเว้ย
เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อนเฮ้ยเออถ้ามันดักเราอย่างนี้เราจะวิ่งได้เหรอวะเนี่ยแม่งยืนในห้องอย่างเงี้ย
10แล้ว10แล้ว
ชิบหายแล้วทำไงดีวะเนี่ย
มึงอยู่ไหน
ลาลาลา
มึงอยู่ไหน
ลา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 
ลา
อ้าวสัตว์หายากชิบหายเลย
ลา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  ลา ลา
แค่เป็นโคมไฟ
เหรอ
ไปแอบไป
กูว่าแล้วออกเปิดประตู
ออกจากประตูจากประตูได้
เฮ้ยทำไมต้องวิ่งไปห้องคอมด้วย
มา
เออเหมือนพี่ไปห้องคอมอ่ะเฮ้ยพี่วิ่งไปห้องทำไมห้องผลไม้อ่ะ
เออ
ไม่ใช่
เออเข้าทำไมอะเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
เอาเฮ้ยไปแอบเอ้าแป้งมันขวดทำไม
เอา
สัตว์เอ้ย
เฮ้ยแปลงเป็นโคมไฟทำไม เฮ้ยแปลงเป็นตุ๊กตาทำไมแปลงเป็นกรอบรูปทำไมเย็ด
โอ้โหแล้วแขนกระตุก
อ้าว
เอา
เออ
อ้าว
อยู่ดีๆอยู่ดีๆก็ตายหา
อ้าว
แอบเนียนเกินผมแอบเนียนเกิน
อ๋อ อ้าวเต้ยมึงอโลนแล้วทีนี้
อะไรอ่ะตาเหรอนัด
ไม่พี่ผมเข้าไปอยู่ในซอกหลืบแม่งตายไปเลย
เต้ยมึงอโลนแล้วเต้ย
อ้าว ชิบหายแล้วเหลือกูคนเดียว แน็ก
ไม่มีใบเหรอ
แน็กนี่ไง
เออไม่ใบ้เหนือ
กูใบ้อยู่นี่ไงกูไม่บอกไงกูเลยใบ้นี่ กูก็ใบ้อยู่ตอนเนี้ย
โอ้ยหน้าเม
กูเป็นใบ้อยู่ไม่รู้เหรอ
เต้ยไม่ใบ้เหรอเต้ยเต้ยไม่ใบ้จริงเหรอเต้ย
ก็นี่ไงกูใบ้อยู่นี่ไงเป็นใบ้เนี่ยแดะแดะฮะใบ้
เออมึงจำไว้นะอุตส่าห์เดี๋ยววะ
เอางี้ไม่ใช่ของกินน่ะอยู่ในห้อง
อยู่ตรงข้ามกับห้องคอมอ่ะ
เออ เฮ้ย
ไม่ใช่อย่าไปเชื่อมันเลย
นัดดูพี่หน่อยตอนที่พี่อยู่ตอนนี้มันอยู่รอบๆพี่บอพี่มองไม่เห็นว่ะ
ไม่มีพี่
เฮ้ยนะห้ามบอกครับอย่าเกรียนได้โปรด
ไม่มีใช่ปะ
เอ้า
เฮ้ยทำไมต้องเกรียนด้วยอ่ะ
เอ้าไอสัตว์
ไม่กดรายการบอก
เฮ้ย
เชียแล้ว
กดรายการ
อุ้ยไปเตะขวดทำไมอ่ะนาย
อ้าวแล้วทำไมห้องนี้เปิดประตูเนี่ย
เฮ้ยแม่งกดผิดไอสัตว์
กดรายการ กดรายการ
เย้ยเปลี่ยนร่างไม่ได้อีกเอ้า
กดรายการ
เฮ้ยเอ้ยมันเปลี่ยนร่างไม่ได้
อ้าวชิบหายแล้ว
ชิบหายแล้ว
อันนี้แต้มดิ
อุ้ยอุ้ยรอดแล้วกู ไม่ได้แดกกูหรอกไอ้แน็กเดี๋ยวถ้าวิ่งกูจะไปวิ่งเล่น
แน็กล่าสุดอยู่ไหน
ฮะ
ล่าสุดอยู่ไหน
หมายถึงอะไร
มึงเจอล่าสุดอยู่ไหน
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยทำไมนะนี่มันกระเจิงกระจายแถวนี้วะ
ไปด้วยต้าอยู่ไหนเนี่ยทำไมกูหาต้าไม่เจอวะ
กูเลยเหนื่อยใจจริง
เพื่อนกูยังหาไม่เจอเลยเนี่ย
เหนื่อยใจจริง
อ้าวอ๋อต้าอยู่นี่เหรอ ต้าหาห้องนี้ไปเดี๋ยวเราไปห้องนึงปิดประตูแม่งเลยเดี๋ยวแม่งหนี
ห้องเรานี่เป็นไฮไลท์จริงๆนะเว้ยอะไรก็คอมพิวเตอร์อะไรก็เกมมันทั้งหมดเลยนะ
แม่งหลอกเว้ยอย่าไปเชื่อแม่ง
บ้าไม่เชื่อเหรอ เพื่อนอุตส่าห์พูดความจริงนะเนี่ย
เออแม่งเชื่อไม่ได้หรอกไอ้พวกนี้
เวลาเพื่อนพูดก็ไม่เชื่อนะมึงอ่ะ
ได้ทำอะไรเนี่ย
พี่ไม่รีบไง
รีบรถเหรอ
รีบพี่รีบ คนเราเล่นอะไรอย่าไปกลัวเว้ย
เย็ดเช่
ผมให้พี่เต็มร้อยเลย
จริงปะ
บางทีมันก็ไฟไปแล้วพี่ เย็ดเค
ไม่รีบครับ
กลับสู่จุดของเขาเรียบร้อย
แล้วมันชนเก้าอี้หมด
โอ้ตอนนี้เขาวิ่งพี่เต้ยวิ่งเล่นเลยเนี่ยพี่แน
สนุกที่ผายไอ้สัส
ใช่เหรอ
วิ่งเล่นอยู่
เฮ้ยกูละเหนื่อยใจจริงพักก่อนเหนื่อยละเอ้ย กูละเหนื่อยใจจริงเนี่ย ตื้อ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 
อยู่ห้องไหนวะ
ตื้อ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 
เหนียวเหนียวเหนียว
ตื้อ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 เอ้ย
เป็นไอเด็กเหอหมอยอีกวันเนี่ยรอบเนี้ย
ไอเด็กกะโหลกกะลา ผมรู้แล้วซ่อนอีกทีผมจะพังของให้มันเรียราดไปหมด
แปรงเป็นอะไร
แปรงฟันไงก็ผมไม่ใช่ของกินอยู่ในห้อง เวลาว่าเราควรทำอะไรดีแน็กเด็กดี
อ๋อ
มันต้องไม่ใช่การแฟบ
อ่านหนังสือแน่เลยว่ะ
บทรายการ
พี่เต้ยอย่า พี่นี่เกินไปละเกินไปละ บางทีก็สดเลยนะ แหม่เป็นของซะใหญ่เลย
ตื้อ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 เอ้ย
อยู่ไหนวะ
แล้วอย่างนี้มีเสียว นัดเสียวกับพี่ไหมนัด เอ้ยกูละเหนื่อยใจ
อยู่ไหนวะแปลงเป็นอะไรบ้ายหน่อยสีอะไรอ่ะ
ก็บอกเด็กดีก็บอกไปแล้วไงบอกเมื่อกี้บอกไปแล้วแปลงเป็นอะไร
สีฟ้าพี่สีฟ้าสีฟ้า
สีฟ้า
ใช่อร่อยด้วยนะเว้ย
ถุย
โคตรอร่อยอ่ะ
แบบกัดทีฟันหัก
ไม่อยู่ในซอกเว้ยแน็ก
น้องลองหรือยัง
แล้ว เร็วเบย อะไรวะ
อยู่ห้องครัวแน็ก
เหี้ย
แม่งไม่ใบ้เลยอ่ะ
ห้องครัวเว้ย
ดูได้ไงว่าอยู่ห้องครัว
แตงโมเพิ่งกิ้งเมื่อกี้เองไอ้เข้
อ้าวตายอีกแล้ว
แตงโมกิ้งไหมวะ
เอ้า แน็กทำไมมือทำตัวอย่างนี้วะ
อ้าว เน่าเลย ได้หนึ่งนาทีแล้วเดี๋ยวออกไปวิ่งเล่นพี่เดี๋ยววิ่งเล่น
ละ เออ แปลงเป็นอะไรอ่ะ
ชอบแปรงฟัน
ลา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 
ลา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 
เออใช่ ไม่เคยบอกว่าแปลงเป็นอะไรไหนลองกระโดดให้ดูดิ
น่ะกระโดดบ้าทุยกระโดดไม่ได้
โอ้โห
กระโดดได้กด spacebar
ใช่เหรอยังโดดไม่ได้เลย
ใช่พี่ของสีฟ้าฟ้าแหละ
อืม
ไหนลองกระโดดดิ
อยู่เป็นยังไงดีวะ
ขยับไม่ได้เว้ยตอนนี้พี่ขยับไม่ได้เป็นเหี้ยอะไร
อยู่เป็น floor floor อยู่เป็น floor floor
แม่งบั๊ก
เร็วดีอยู่ไหน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเออเจ็บหนัก
เจ็บเลยอะเจ็บเจ็บ ยังเจ็บครับ ลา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 ล
แปลงเป็นไอ้ตู้ใส่ของ
พี่ได้กลับไปห้องเดิมพี่กลับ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 พี่กลับกลับพี่ได้กลับดิ
าลาลา กลับไปไหนกลับไปไหนนักจ๊ะ
อ้าวศพใครอ่ะ
ไหนวะศพใครวะ ฮะ8 7 6 5 4 3 2 1จุกรูแน็กอยู่นี่จ้าไปไหนอะแน็ก
ออกไปเลยพี่ออกไป
โอ้โห
ไหนวะ เนี่ยไหนวะเต้ยมึงวิ่งออกมาข้างนอกดิ
เรียบร้อยเราชนะเว้ย ตอนนี้เราชนะ
ไปชั้นวางของพี่ออกไปไม่ได้
ว่าแล้วมันต้องเป็นไอ้
มาตอนนี้เราเป็น hunter มากมาแน็กตาเราแล้วเว้ยตาเราแล้วเว้ย
เต้ยมาเร็วเต้ย
โดนโดน
ต้องไปให้เนียนนะ
โดนโดนเราไปล่าทีละห้องเลย
นี่แน็กตามมาเว้ยเมื่อกี้กูเจอห้องลับห้องหนึ่งเว้ย
นัดนัด
นี่
เร็ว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 ปิดประตูให้ปิดประตูให้
ขึ้นมา ตามมาปิดประตู
นัดนัด
ไหนไหนไหน
ดูดินี
จัดไป่จัดไป
เอาไอ้สัตว์เอาตก
เดี๋ยวเราพาไป survey ทีละห้องเลยเรา
เนียนๆนะ เนียนๆอยากไปเลย อยากอยู่ตรงไหนก็อยู่ อย่าอยู่ใกล้กันมากเดี๋ยวสงสัย
โอเคโอเค
เรียบร้อยละ
เดี๋ยวนะ อ่าโอเค
เดี๋ยวสะกดรอยเท้าก่อน
กูไม่เจอหรอกงานเนี้ย
ตบมือตบมือ
เนียน
โหอันนี้บ้าให้สุดเลยเลยว่าเต้ย
ไอ้เหี้ยจริงๆอ่ะถังโคตรเยอะอ่ะ
เนียนเว้ยเนียน ของเนื้อกินได้เว้ย
เออจริงๆเฮ้ยดีนะเว้ยที่เรามาแอบแถวๆกล่องเยอะๆอะใช่ป่ะเต้ย
แต่เราจะลำบากหน่อย เออใช่แล้ว
เฮ้ยแล้วกล่องเยอะอย่างนี้เราแปลงเป็นของชิ้นเล็กขนาดนี้มันจะมองเห็นป่าวะถ้าเราแอบอยู่
ไม่ได้ในห้อง
โอ้ยเห็นยากเห็นยาก
ข้างกล่อง อ๋อแสดงว่ามันไม่ค่อยเห็นแน่เลยเนี่ย
อืม ใช่แล้วใช่แล้ว อืม
อ้าว
ตืด
เฮ้ยแล้วแถวนี้ไม่คิดจะมีใครเดินมามั่งเหรอวะเนี่ยไอ้เหี้ยเหงานะเว้ย
ตืดตืดตืด เออ ตีอะไรวะใครตีอะไรวะน่ะ ได้ยินเสียงวะ
เออเสียงแม่งเสียงมันอยู่ใกล้ๆเลย
ใกล้ๆอ่ะ อืม เฮ้ย
อืมแล้วก็ไม่มีใครเดินมาแถวนี้เลย
เฮ้ยกูละเหนื่อยใจจริ ง เฮ
แต่เราต้องใช้อาวุธท้าย
้ย ตืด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 จับจับจับ
เจ็บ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 
เออ
เออแถวนี้ไม่มีใครผ่านมาเลยว่ะเต้ยเงียบจุง
เออเหงาอะเหงาอะ
เออเหงาดิแม่งโคตรอโลนเนี่ย
เย้ย หนาวหนาวงี้เลยมึงเนี่ยหน้าหนาวงี้นะของใครที่หนาวหนาวก็ห่มผ้ากันเยอะๆก็กินน้ำ
เออ
<laughs> กินน้ำแข็งกันเยอะๆนะฮะ ร่างกายจะได้สดชื่น
ถุยหนาวบ้านพี่มึงกินน้ำแข็งเลย
เฮ้ยแน็กไปวิ่งเล่นกันไหมแน็ก
แถวนี้ไม่อโลน นะ
วิ่งเล่นกันสักหน่อยไหม มันเหงาอะอยู่อย่างเงี้ย
โอเคไปไปวิ่งเล่นนะ
ไปวิ่งเล่นกัน
โอ้โหนี่ขนาดวิ่งขนาดนี้ยังไม่มีใครเดินมาเลยเว้ยแถวนี้
เออ เหงาเนาะเหงาเหมือนกูไหม
กูว่าเราหยุดอยู่เอ้ยกูว่าเราเลิกวิ่งเถอะ
ตุ๊กกูกระโดดด้วยกระโดดนี่กระโดดกระโดดอ๋อ เอ้ย เออ เหนื่อยวะแน็ก
เหนื่อยดิ เหนื่อยมากเลยเนี่ยแม่งกับเล่นเกม
เออ
Toy Story เลย
เนาะ
เออ
อืม เสียงปืนอะไรวะ
นั่นดิ โหยเราแอบตรงกล่องโคตรเนียนนะครับ
เออเนียนแล้วเราเนี่ย
เฮ้ย โคตรเนียนเลย
อืม
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเรามาแอบตรงเฮ้ยเรามาแอบตรงซากไอ้นี่มันจะเห็นไหมวะไอ้พวกซากสิ่งของอะ
ฮะ โอ้ยไม่เห็นลอกเห็นยาก
เพราะของมันเยอะนะตรงซากอะ
อืม เห็นยากเนี่ย
ซากสิ่งของมันก็เออมันก็เยอะดีนะ
อืมเยอะดีไอ้เหี้ยอ้าวเอาไอ้กระดิกไม่ได้แล้วกู
ตรงซากอะตรงซากเอ้ยเต้ยแล้วมึงติดอะไรมึงเนี่ยกูเดิน
เออ
เฮ้ยนัดหาห้องนี้โอ
เล่นอยู่เลยเนี่ย
เนี่ย
เคปะ
ครับพี่โอเค
โอเคเดี๋ยวนั่น
ห้องเปิดไม่ได้ที่ห้องเนี้ย
หรอ
พี่ได้ใส่กุญแจป่ะเนี่ยขี้โกงนะเนี่ยใส่กุญแจ
ถุย
<laughs> คุย ใส่กุญแจ
เฮ้ยแต่กุญแจว่ะเย็ดแค่
เฮ้ยเต้ยแล้วเราเดินเล่นอย่างนี้มันจะมองเห็นเราไหมวะ
เยอะกูติดแล้วอะพวก
ใช่เหรอ
อืมเฮ้ยจะกดทิ้งของไหมเอาขวดนั้นกดไงวะเนี่ย
กดตัว E จ้า
กูกดไม่ได้อ่ะ
ใช่เหรอ
อืม
เออต้าเอ้ยเต้ยระวังนะเว้ยเดี๋ยวแม่งเห็น
โอเคโอเค โอ้โหกูเห็นเป็นบั๊กเว้ยกูนึกกูเห็นเป็นบั๊ก
หายละ
เห็นแวบ
ไอ้เหี้ยโถส้วมเหี้ยอะไรมาอยู่กลางบ้านนะ
ๆ <laughs> สู้
ชิบหายแล้วแม่งเริ่มระแวงแล้วไง เฮ้ยแต่แถวนี้ของเยอะคงไม่เป็นไรหรอก
อืม
อยู่ข้างนอกบ้านด้วยกูว่า
เฮ้ยแม่งกูเป็นตัวของโคตรใหญ่อ่ะ
เออนั่นดิ แล้วโอ้โหถ้าของชิ้นใหญ่ขนาดนี้หาไม่เจออีกก็ไม่รู้จะพูดไงแล้วเนาะ
เออ เฮ้ยกูกระดิกไม่ได้เนี่ย
ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
แล้วกูแปลงร่างเป็นอย่างอื่นไม่ได้ว่ะ
ใช่เหรอ
เออกดตัว E ก็ไม่หายอ่ะ
หมายถึงเป็นแปลงเป็นสิ่งของอันนั้นอยู่ใช่ไหม
เออแล้วกูจะกลับกูแบบจะไม่เอาร่างนี้อ่ะมันจะทำไงวะ
ก็เดินไปหาสิ่งของอื่นแล้วเราก็กดตัว E ไงจ๊ะ
มันเดินไม่ได้มันติดบั๊ก
ล่ะเอ้ยเต้ยติดบั๊กงี้แล้วสมมติถ้ามันรู้ว่าเราเป็นอะไรแล้วจะทำไงวะเนี่ย
เศร้า โหตายเนี่ยถ้ากูกระดิกแล้วไม่เห็นตอนจังหวะกูกระดิกนี่กูไปไม่รอดแน่นอนกูต้องอยู่นั้นตลอดชีวิต
งั้นเดี๋ยวกูลองเดินเล่นก่อนละกันนะ
โอเคมึงอยู่คนเดียวมึงเหงาไหมเนี่ยฮะแน็ก
ก็นิดนึงนิดนึง
อ๋อ <laughs> สงสาร <laughs> วิ่งผ่านกูหน้าตาเฉย
หายแล้ว
เฮ้ยเฮ้อ
อ้าวแล้วทำไมต้องรีบตายด้วย
ใครตายวะ
ไอ้นัท
ผม random skill
อ๋อตายเหรอนัทโอ้โหไม่น่าเลย
อะเจเจโจโจกา
อะตุ๊ตุ๊กู <laughs> เฮ้ยปิงกูเหลือ80ละปิงเหลือน้อยละ
ไอ้พวกมึงบ้ากันบ้างดิ
ตึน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 
อ่ะ บายให้อ่ะเป็นของชิ้นใหญ่
โอ้ใหญ่มาก
ที่แบบ ไม่ว่าใครก็ต้องรู้จักอ่ะ
อะไรวะ
ผ่านไปผ่านมาหลายรอบไปด้วย นิสัยไม่ดีนะเราเนี่ยฮะ
เจอกันนะเพื่อน
นั่นไงบั๊กนะ
อ้าว มึงเอากล่องมาทำไม กดตัวอีทีนึงเอาออก
อ๋อโอเคโอเค
ชิบหายแล้ว
ชิบหายแล้ว <laughs> ชิบหายแล้ว
ชิบหายแล้ว
ตัดแม่งไป
อืม วิ่ง <laughs> ตอนนี้วิ่งกันให้ว่อนเลยอ่ะ
เออแบบวิ่งกันแบบโอ้โห
วิ่งกันนะตัวเธอ <laughs> เออ
คือไม่รู้ว่าจะทำอะไรแล้วอะไรประมาณนี้วะ
เออเนาะเราแบบอยู่เฉยๆไว้อ่ะเป็นการที่ดีอ่ะนะตัวเธอเข้าใจว่าโอ้ไอสัตว์แม่งรู้
อะไรวะ
<laughs> ตายเลยเหี้ยตาเราแล้วเว้ยนักมามามาให้ห่า
รอบนี้นะ โอ้ถ้ามึงจะหัวเราะขนาดนี้นะต้า
ก่อนกูบักเฉยๆได้แอมกูอ่ะ เอ้ยทำอะไรกันอ่ะ
เส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหม
เดี๋ยวไม่ได้มีใครเลย
ทำไมภาพผมเป็นภาพสั่นๆอ่ะ
ไม่มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
นี่เว้ยนะห้องเนี้ยเนียนที่สุดเว้ยมึงจำไว้เพื่อน นี่ มุมเนี้ยไม่มีใครเห็นมึงแน่นอน ห้องนี้เป็นห้องแห่งความลับเว้ย
แฮร์รี่พอตเตอร์ใช่ไหม
ใช่แล้ว โอ้ยอัคนี
โอ้โห
แย่ห้องความลับเยอะแค่
ลับมากไอ้สัส
โอ้โห
ยิงซะกูตายเลย
ตายเลย
โอ้ยลับ
<laughs>
สงสัยจะไม่ค่อยรับแล้วพี่
มากเลยกู
จะไม่ค่อยแล้ว
จบเลย มันเป็นไรวะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปฝึกดำดินแป๊บนึง
เก เขาบอกว่าที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดเว้ย
ก็พี่วิ่งผ่านผมมาเมื่อกี้ผมเป็นถังที่ล้มอยู่อ่ะ
เดี๋ยว
อ๋อ แล้วกี่วิวเนี่ย มันเซ่เขาบอกที่อันตรายสุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด
เต้ยเต้ยมานี่เต้ย เออไปเลยเต้ยไปเลย
มาเว้ยเราต้องแยกกันอยู่เว้ยนะ
โอ
เขา
คือแบบ
เคครับ
บอกที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด5 3 2 1เริ่มเลยฮะตอนนี้นะ
ไป เฮ้ยเต้ยเราไป
ฮะ
เราบักลงไปข้างล่างเลยว่าถ้าเราปลอมเป็นชิ้นสิ่งนี้แล้วอะ
อ๋อ โอเคป่ะ
โอเค
เราโดดแบบบักปุ๊บปุ๊บโดดเนี้ยปุ๊บเข้าไปเลยเนาะเออโอเค
เออ อย่างกับเกมวอร์ซีเลยใช่
<laughs> อยู่ในห้องดีๆนะเดี๋ยวเขาเห็น
โอเค
อย่ามาวิ่งเล่นนะเราอ่ะฮะครับเด้อ
โหมึงพูดกับตัวเองไหม กับ
<laughs>
เต้ยถ้ามึงทำอย่างนั้นมึงลองกด control นะเว้ย
ทำไมวะ
มันจะทำให้มึงเห็นสิ่งดี
อ๋อเห็นข้างล่างนี่หว่าอ๋อเป็นบั๊กไอ้เกมนี้พูดถึงแม่งบั๊กเยอะนะเว้ย
ๆมันไม่ใช่เขาไม่ได้เรียกว่า bug อย่างเงี้ย
อืม
เพราะป๊อปฮาร์มันก็ต้องอย่างนี้ได้อยู่แล้ว
อ๋อ
โหแล้วใครเขาทำอะไรเขายิงอะไรกันน่ะ
ไม่รู้สินะ
เขาจุดประทัดทำไมเมื่อกี้เอาวิ่งกันใหญ่เลยวิ่งกันให้ควักเลย
ก็ไม่รู้สินะ ก็ไม่รู้สินะ
เอาเฮ้ยมันเฮ้ย
ก็ไม่รู้สินะ
เฮ้ยมันจะเหยียบ เฮ้ยเต้ยมันจะเหยียบกูลงดำดินไปแล้ว
เดี๋ยว
จะเหยียบกูดำดินแล้ว
เอาละมึงไอ้แน็กมึงตายแน่มันยิงมึงใหญ่แล้วน่ะ
ชิบหายละ ไอ้เลือดเยอะมันคงไม่รู้หรอก
ใช่ป่ะ
ใช่
อืม
เลือดตั้งร้อยเท่าไหร่วะเกือบ120เลยนะเว้ย
อ๋อ
กูแปลงเป็นน่ะ
อ่า
เป็นสิ่งกูแปลงเป็นสิ่งนี้เลือดแม่งเป็นร้อย
งั้นผมพอจะรู้แล้วถ้าเลือดเกือบ 120นะ
เลือดเป็นร้อยเลยนะเว้ยแปลงเป็นสิ่งเนี้ย
อืม แต่คงต้องใหญ่น่าดูนะเป็นไรวะแน็กใบ้กูหน่อยดิกูอยากรู้
ฮะ
เดี๋ยวพอ
อยากรู้เหรอ
อ่า
ไปให้ละกันไม่ใช่ถังอะบอกตรงเลยไม่ใช่ถัง
คืออะไรวะเป็นถุงเหรอ
ไม่ได้อยู่บนถังด้วย เป็นสิ่งที่แบบโหแม่งทุกคนมีอ่ะจริงๆทุกคนต้องมีอ่ะ
อะไรวะ
เฮ้ยเฮียมึงก็ไปอย่างนั้นตลอดไอ้เหี้ยเข้
อย่า
เอาเหรอ เอาว่าให้ก็ได้เป็นเหล็กอ่ะเป็นเหล็กสุดตัวเลยเนี่ย เป็นเหล็กเป็นเหล็กไม่
เฮ้ยแต่ทำไมเลือดกูเหลือ 7% วะกูไปทำหาอะไรมาวะเนี่ย
อ้าวทีวีหายไปไหน
เลือดด้วยกูเม็ดเหลือ 7% วะ
ฮะ
เลือด ทำไมเราเป็นผู้ซ่อนเลือดเราหายด้วยเหรอวะ
ไม่แล้วสิ่งแล้วถ้าสิ่งของไงสมมติถ้าสิ่งของอันเล็กก็อาจจะเลือดน้อย
อ๋อ
แต่ถ้าแปลงเป็นของใหญ่ๆพวกถังน้ำอย่างเงี้ยมันจะเลือดร้อยกว่า
อ๋อโอ้โหวิ่งกันเต็มเลยอ่ะ
แล้วถ้าสิ่ง แล้วถ้าสิ่งของที่เราเป็น
วิ่งกันเต็มห้องเลยอ่ะตัวเธอ วิ่งเยอะมากครับ ป่องตรง
ของหาอะไรมาอยู่แถวนี
ไม่นะไม่นะมันไล่กูแล้ว
้
ก็
มันไล่กูแล้ว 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 มันไล่กูแล้วไอ้สัส ไม่ทันเลยเย้ยกูเนียนๆไปไหนจ้าสาวไปไหนจ้าน้องสาวไปไหน
เลย เลยโดน
โถเที่ยวนะ
จ้า ไปไหนจ้าไอ้แน็กอยู่ไหนวะไอ้สัส
ฮะฮะ
ไปถอดเสื้อมันแล้วอยู่ในห้องถอดเสื้อไปชักโครกไปโต๊ะแล้ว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 ไปโต๊ะไปโต๊ะไปโต๊ะ
อะไรอะไรมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไหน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 
สัตว์เอ้ยไปถอดเสื้อแล้วถอดเสื้อแล้วเยอะยิงยากที่หายเลยสัตว์
โอ้ย
ไปไหนแล้ววะ
ตายแล้ว
ตายเหรอ
อุตส่าห์นึกว่าได้แล้วนะ
อ๋อโอ้ยได้เลยเว้ยถึงตัว น้อง
ไอ้ต้า
ไม่รู้ น้าอยู่ไหนเจ๊
พี่
ต้าจ๋า
เอ้ย
อุตส่าห์วิ่งเล่นให้พี่ดูเลยเนี่ย
ต้าอยู่ไหนจ๊ะ
เฮ้ย ไม่คิดจะวิ่งมาวิ่งได้แบบนัดนะมึงเหรอ
อุ้ยต้าอยู่ในบั๊กอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยอย่าบอกเขาดิ
ทำไมนี่มันวิ่งได้แปลกๆนะเราก็รู้สึกไม่ค่อยดียังไงไม่รู้ไปไหนไปไหนไปไหนแม็กหมดแม็กหมดกูว่าแล้วไอ้สัส
พี่ต้าหลบแล้วพี่
กูว่าแล้วเนียนๆไม่ได้เด็กกู
ลอง
กูแอบเข้าจากเจ๊เก้เลยตอนหลังไอ้สัส
หรอก
เอาจบเกมละ
แหมว่าแล้วเชียร์ทำเป็นเนียนเหมือนเรียนมานะเชียร์